สถานีตำรวจนครบาลท่าข้าม สถานีตำรวจเพื่อประชาชน สถานีตำรวจนครบาลท่าข้าม สถานีตำรวจเพื่อประชาชน ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบสี่ หมู่ เจ็ด แขวงแสมดำ เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร เป็นสถานีเก่าแก่ ตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก สมัยของรัชกาลที่ หก รวมระยะเวลากว่า เก้าสิบ ปี ตั้งอยู่ภายในซอยท่าข้าม ยี่สิบสาม จากถนนพระรามสอง เป็นระยะทาง สาม กิโลเมตร มีพื้นที่รับผิดชอบกว้างถึง สี่สิบหกจุดห้า ตารางกิโลเมตร มีประชากรค่อนข้างหนาแน่น ยี่สิบสอง ชุมชน แปดสิบสี่ หมู่บ้าน สองร้อยยี่สิบ โรงงาน คอนโด อพาร์ตเมนต์ ห้องเช่า สองร้อย กว่าแห่ง รวมประชากรแฝงแล้วประมาณ สี่แสนหกหมื่น กว่าคน เมื่อเทียบกับอัตรากำลังพลที่ปฏิบัติจริงจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นาย ตำรวจหนึ่งนายต้องรับผิดชอบต่อประชากรประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คน สถานีตำรวจนครบาลท่าข้าม มีพันตำรวจเอกนครินทร์ สุคนทวิทย์ผู้กำกับการเป็นหัวหน้าสถานี แบ่งพื้นที่เขตตรวจในการป้องกันอาชญากรรมออกเป็น ห้า เขต เนื่องจากพื้นที่รับผิดชอบกว้าง ประชากรหนาแน่น ประกอบกับสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สถานีตำรวจนครบาลท่าข้าม จึงได้ทำการพัฒนาสถานที่สำหรับการรับแจ้งความเป็นลำดับแรก คือการปรับปรุงพัฒนาศูนย์บริการจุดเดียวเบ็ดเสร็จ One Stop Service ให้ทันสมัยเพียงพอ และสะดวกสบายในการให้บริการแก่ประชาชน มีประตูอัตโนมัติบริการอินเทอร์เน็ต น้ำดื่ม และกาแฟฟรี เป็นต้น นอกจากนั้นแล้ว สถานีตำรวจนครบาลท่าข้าม ยังได้นำแนวคิดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในการกำหนดสถานการณ์ และการตั้งศูนย์ปฏิบัติการระดับสถานีตำรวจมาพัฒนาสร้างศูนย์ปฏิบัติการ สถานีตำรวจนครบาลท่าข้ามขึ้นใหม่ โดยความร่วมมือและสนับสนุนของคณะกรรมการติดตามและประเมินผลการบริหารงานสถานีตำรวจ หรือกตตรสน.ท่าข้าม ตลอดถึงภาคเอกชนต่างๆ จากเก่าสู่ใหม่ ทันสมัยครบถ้วน ศูนย์ปฏิบัติการสถานีตำรวจนครบาลท่าข้าม ได้ดำเนินการจัดโครงสร้างพื้นที่และเครื่องมืออุปกรณ์ที่จำเป็นตลอดจนขั้นตอนการปฏิบัติให้เป็นไปตามแนวทางของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หนึ่ง ห้องปฏิบัติการควบคุมยุทธวิธี Tactical Operation Center สอง มีระบบเครื่องเสียงทันสมัย สาม มีระบบคอมพิวเตอร์ Presentation สำหรับเสนอข้อมูล สี่ มีระบบประชุมทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์เชื่อมโยงสัญญาณจากกองบังคับการ กองบัญชาการ สถานีในสังกัด และศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ ห้า มีระบบโทรศัพท์และเครื่องโทรสารที่สมบูรณ์ หก มีระบบเฝ้าฟังจากโทรทัศน์หรือวิทยุท้องถิ่นและโซเชียลมีเดีย เจ็ด มีห้องวิทยุสื่อสารครบถ้วน แปด มีเครื่องมือและอุปกรณ์อื่นๆภายในห้องตามรูปแบบครบถ้วน เก้า มีระบบกล้องวงจรปิดครอบคลุมทั้งภายในสถานีและจุดล่อแหลมในพื้นที่ ขั้นตอนการปฏิบัติของศูนย์ปฏิบัติการสถานีตำรวจนครบาลท่าข้าม สถานีตำรวจนครบาลท่าข้ามได้กำหนดนัดหมายให้มีการประชุมทุกวันในเวลา เก้านาฬิกาและเมื่อได้รับคำสั่งให้ร่วมประชุมทางวิดีโอคอนเฟอเรนซ์มีลำดับขั้นตอนการประชุมดังนี้ หนึ่ง สถานภาพกำลังพลและภายในสถานีโดยสารวัตรอำนวยการ สอง สถานการณ์ภายนอกที่น่าสนใจเกี่ยวข้องกับงานโดยฝ่ายสืบสวน สาม สถิติคดีอาญาและสถานการณ์ทั่วไปโดยฝ่ายป้องกันปราบปราม สี่ คดีสำคัญผลการจับกลุ่มโดยฝ่ายสืบสวน ห้า สถิติคดีโดยฝ่ายสืบสวน หก สภาพการจราจรโดยฝ่ายจราจร เจ็ด ร่วมกันวิเคราะห์อาชญากรรมหาแนวทางในการป้องกันปราบปราม แปด หารือเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับการบริหารงาน เก้า สรุปผลการประชุมเพื่อเป็นข้อมูลในการตรวจสอบประเมินผล ในด้านการป้องกันอาชญากรรม สถานีตำรวจนครบาลท่าข้ามได้มุ่งเน้นมีส่วนร่วมของประชาชน อาทิเช่น อาสาสมัครตำรวจชุมชนร่วมออกตรวจและตั้งจุดตรวจกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ อาสาสมัครตำรวจชุมชน ปล่อยแถวออกตรวจป้องกันเหตุทุกวันศุกร์และเสาร์ คณะกตตรสน.ท่าข้าม มอบสิ่งอุปกรณ์สนับสนุนในกิจกรรม อาสาสมัครตำรวจชุมชน คณะกตตรสน.ท่าข้ามร่วมตรวจเยี่ยมชุมชน ในด้านการปราบปรามอาชญากรรมในรอบปีงบประมาณที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สถานีตำรวจนครบาลท่าข้ามสามารถดำเนินการบรรลุผลผ่านเกณฑ์กพรทั้งสามกลุ่ม ซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ยังอยู่ในระหว่างดำเนินการให้บรรลุทุกกลุ่มต่อไป นอกจากนี้แล้วยังได้ดำเนินการโครงการต่างๆเพื่อมุ่งเน้นและเสริมการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมอาทิเช่นโครงการสถานีตำรวจชุมชนหมู่บ้านดีเคโคบังโครงการบริการรับแจ้งนอกสถานที่ห้างเซ็นทรัลโครงการศูนย์การเรียนรู้การป้องกันอาชญากรรมโครงการตรวจเยี่ยมชุมชนและโครงการตำรวจชุมชน สถานีตำรวจนครบาลท่าข้ามขอกราบขอบพระคุณผู้บังคับบัญชาประชาชนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้ให้การสนับสนุนให้ความร่วมมือให้กำลังใจเสมอมาสถานีตำรวจนครบาลท่าข้ามเราขอสัญญาว่าจะทุ่มเทกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาพิทักษ์รับใช้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนให้สมกับคำว่าตำรวจมืออาชีพ